การถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาท ในธรรมชาติ สัตว์อาศัยอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและทางชีวภาพ ทำให้จำเป็นต้องมีกลไกในการรักษาสภาวะภายในร่างกายให้ค่อนข้างคงที่ หรือเปลี่ยนแปลงไปน้อยที่สุด เรียกว่าภาวะธำรงดุลหรือ homeostasis การตอบสนองของสัตว์ต่อสภาวะแวดล้อมทั้งกายภาพและชีวภาพเหล่านี้ เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ ระบบประสาทหรือ nervous system จะทำงานช่วยให้สัตว์สามารถปรับตัวตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมได้ในระยะเวลาอันสั้น และผลการตอบสนองจะสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว ในระบบประสาทมีอวัยวะในระบบจำนวนมาก โดยที่แต่ละอวัยวะก็จะมีเซลล์หลายชนิดทำงานร่วมกัน เซลล์ที่สำคัญและถือว่าเป็นหน่วยทำงานหรือ Functional Unit ของระบบประสาท คือเซลล์ประสาท ซึ่งทำหน้าที่ส่งสัญญาณในรูปกระแสประสาททำให้เกิดการติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์ภายในร่างกายของเราได้ เซลล์ประสาทสามารถเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ในการตอบสนองต่อตัวกระตุ้น และสามารถส่งต่อการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ไปยังเซลล์อื่น ทำให้มีการนำกระแสประสาทหรือ nerve impulse เกิดขึ้น ในเนื้อหาตอนนี้เราจะมาเรียนรู้กลไกการส่งกระแสประสาท จากเซลล์ประสาทหนึ่งไปยังอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง หรือส่งไปยังเซลล์อื่น เช่นเซลล์กล้ามเนื้อ บริเวณที่เซลล์ประสาทใช้ติดต่อสื่อสารกับเซลล์อื่นๆ เรียกว่าไซแนป เซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณไปยังไซแนปเรียกว่า presynaptic cell ส่วนเซลล์ประสาทที่รับสัญญาณเรียกว่า postsynaptic cell เซลล์ประสาทสามารถติดต่อสื่อสารกับเซลล์อื่นได้ โดยใช้สัญญาณไฟฟ้าผ่าน electrical synapse หรือสัญญาณสารเคมีผ่าน chemical synapse การส่งกระแสประสาทผ่าน Electrical Synapse พบในเซลล์ประสาทที่อยู่ใกล้กันมาก และเชื่อมต่อกันด้วย Gap Junction เมื่อกระแสประสาทหรือ Action Potential ของ Presynaptic Cell เคลื่อนมายังบริเวณปลาย axon หรือ Synaptic Terminal Action Potential นั้นจะสามารถผ่านไปยัง Postsynaptic Cell ผ่านทางรอยต่อระหว่างเซลล์ชนิด Gap Junction ได้เลย การส่งกระแสประสาทในลักษณะนี้ Postsynaptic Cell จะเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์เป็น Action Potential ต่อไปได้ทันที จึงมีความรวดเร็วกว่า และสัญญาณที่ส่งมาจะได้รับการถ่ายทอดไปแบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง การที่สัญญาณประสาทไม่ถูกเปลี่ยนแปลงทำให้เซลล์ประสาทไม่สามารถเกิดการประมวลผลระดับเซลล์ได้ เราจึงพบการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Electrical Synapse ได้ค่อนข้างน้อยในสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยจะพบได้ที่บางส่วนของสมอง ตา และปมประสาทเท่านั้น การถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาทที่เราพบได้เป็นส่วนใหญ่ในร่างกาย เป็นการส่งกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse ซึ่งพบในเซลล์ประสาทที่ไม่มี Gap Junction และในความเป็นจริง เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์จะอยู่เชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆ เป็นจำนวนมาก เมื่อได้รับสัญญาณเหล่านี้มาพร้อมๆกัน เซลล์ประสาทจึงจำเป็นต้องมีการประมวลผลระดับเซลล์ เพื่อให้เกิดการตอบสนองที่เหมาะสมต่อไป ในการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse เมื่อกระแสประสาทหรือ Action Potential เคลื่อนมายังบริเวณปลาย axon ของ Presynaptic Cell Action Potential จะไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปยัง Postsynaptic Cell ได้โดยตรง จึงต้องส่งสัญญาณผ่านสารเคมี แล้วให้สารเคมีนั้นเคลื่อนไปยัง Postsynaptic Cell เมื่อ Postsynaptic Cell ได้รับสารเคมีนั้น ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าในภายหลัง การถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse มีองค์ประกอบในการทำงานที่ควรทราบดังนี้ Synaptic Vesicle หมายถึงโครงสร้างคล้ายถุงที่ใช้บรรจุสารเคมีเพื่อส่งผ่าน Synapse Neurotransmitter หรือสารสื่อประสาท หมายถึงสารเคมีที่ใช้ในการถ่ายทอดสัญญาณระหว่างเซลล์ประสาท Receptor หมายถึงโครงสร้างที่เยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell ที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับที่มีความจำเพาะต่อสารเคมีที่ Presynaptic Cell ส่งออกมา Ion Channel หมายถึงโครงสร้างบนเยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell ที่ทำหน้าที่เป็นช่องให้ประจุผ่านเข้าออกเซลล์ได้ และเป็นส่วนหนึ่งของ Receptor เรามาเริ่มดูกลไกการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse ด้วยการติดตามจากตัวอย่างการส่งกระแสประสาท โดยอาศัยสารสื่อประสาทชนิดอะเซทิลโคลีน เมื่อกระแสประสาทหรือ Action Potential เคลื่อนมายังบริเวณปลายแอ็กซอนของ Presynaptic Cell Action Potential จะชักนำให้เยื่อเซลล์บริเวณปลายแอ็กซอนเกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์แบบ Depolarization ที่บริเวณปลายแอ็กซอนนี้จะมีสารสื่อประสาทบรรจุอยู่ในถุง Synaptic Vesicle เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าแบบ Depolarization จะทำให้เกิดการนำประจุแคลเซียมเข้าสู่เซลล์ และแคลเซียมจะไปกระตุ้นให้ Synaptic Vesicle เคลื่อนมาที่เยื่อเซลล์บริเวณไซแนปส์และมีผลต่อเนื่องทำให้เกิดการปลดปล่อยสารสื่อประสาทจากถุง Synaptic Vesicle ผ่านกระบวนการ Exocytosis ทำให้สารสื่อประสาทลอยออกไปอยู่ในช่องว่างระหว่างเซลล์ ที่เยื่อเซลล์ของ Postsynaptic Cell จะมี receptor ซึ่งเป็นตัวรับที่จำเพาะต่อสารสื่อประสาทของ Presynaptic Cell อยู่ receptor ของสารสื่อประสาททุกชนิด นอกจากจะทำหน้าที่เป็นตัวรับสารเคมีแล้ว ยังทำหน้าที่เป็น ion channel ควบคุมการผ่านเข้าออกของประจุด้วย เมื่อมีการจับกันอย่างจำเพาะเกิดขึ้น ระหว่างสารสื่อประสาทและ receptor จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ receptor และเกิดการเปิดช่องให้ประจุผ่านเข้าออกเซลล์ได้ ตัวอย่างในภาพ เมื่ออะเซทิลโคลีนจับกับ receptor จะทำให้ช่องโซเดียมเปิดออก ทำให้ประจุโซเดียมที่มีอยู่มากภายนอกเซลล์ไหลเข้าสู่ภายในเซลล์อย่างรวดเร็ว เมื่อมีประจุบวกของโซเดียมไหลเข้าสู่เซลล์อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จะทำให้ภายในเซลล์มีประจุสุทธิเป็นลบน้อยลงเมื่อเทียบกับเซลล์ประสาทในระยะพัก เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์แบบ depolarization ขึ้น ซึ่งถ้าหาก depolarization ถึงระดับ threshold ก็จะทำให้เกิด action potential ต่อไปได้ ในบริเวณช่องว่างระหว่างเซลล์ จะมีเอนไซม์ที่สามารถย่อยสลายสารสื่อประสาทที่จับกับ receptor แล้ว เพื่อเอาสารเคมีหมุนเวียนกลับไปใช้ใหม่ และยังป้องกันไม่ให้สัญญาณกระแสประสาทอยู่นานจนเกินไปอีกด้วย จะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดกระแสประสาทผ่าน Chemical Synapse ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือ graded potential ซึ่งอาจเรียกให้จำเพาะต่อบริเวณที่พบว่า synaptic potential เซลล์ประสาทแต่ละชนิดอาจใช้สารสื่อประสาทแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมี receptor ที่จำเพาะของตนเอง การที่ receptor ทำหน้าที่เป็น ion channel ด้วย ทำให้สารสื่อประสาทแต่ละชนิดควบคุมการผ่านเข้าออกของประจุไม่เหมือนกัน สัญญาณที่ส่งผ่าน Chemical Synapse จากเซลล์ประสาทต่างชนิดกัน จึงทำให้เกิดผลการตอบสนองที่แตกต่างกัน ถ้าสารสื่อประสาทจับกับตัวรับที่ postsynaptic cell แล้วทำให้เกิดการนำประจุบวกเข้า จนทำให้เกิด depolarization จะเรียกการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าว่า excitatory postsynaptic potential หรือ EPSP ถ้าสารสื่อประสาทจับกับตัวรับที่ postsynaptic cell แล้วทำให้เกิดการนำประจุบวกออก หรือนำประจุลบเข้า จนทำให้เกิด hyperpolarization จะเรียกการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าว่าเป็น inhibitory postsynaptic potential หรือ IPSP ในสภาวะที่เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์มีเซลล์ประสาทอื่นจำนวนมากมาไซแนปด้วย หากเซลล์ประสาทที่มาไซแนปส่งสัญญาณที่ทำให้เกิดการกระตุ้นหรือ EPSP มาพร้อมๆกันหลายเซลล์ในเวลาเดียวกัน ในที่นี้คือ E1 และ E2 อาจทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ของเซลล์ประสาทที่รับคำสั่ง เปลี่ยนแปลงจนถึง threshold และทำให้เกิด action potential ได้ แต่ถ้าหากเซลล์ประสาทอื่นๆ ที่มาไซแนปส่งสัญญาณที่ทำให้เกิดการกระตุ้นหรือ EPSP ในที่นี้คือ E1 มาพร้อมกับเซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณที่ทำให้เกิดการยับยั้งหรือ IPSP ในที่นี้คือ I1 ก็จะทำให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ของเซลล์ประสาทที่รับคำสั่งนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง จึงไม่มีการตอบสนองใดๆเกิดขึ้น เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์จึงมีความสามารถในการประมวลผลระดับเซลล์ได้ และมีการตอบสนองที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ การถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์ประสาททำให้สัตว์สามารถทำงานที่มีความซับซ้อน และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางกายภาพและชีวภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศัพท์ที่ควรรู้ Action Potential Chemical Synapse Electrical Synapse Excitatory Postsynaptic Potential Gap Junction Graded Potential Inhibitory Postsynaptic Potential Ion Channel Neurotransmitter Postsynaptic Cell Presynaptic Cell Receptor Synapse Synaptic Potential Synaptic Vesicle